สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลด My Map เอ้ย สอนโหลด Map นะครับ ก็เราต้องใช้ My Map นะผมผมโหลดจาก Play Store นะ ก็เข้าเข้าไปเลยนะ ต้องมี Minecraft นะ เออแล้วก็กดไปที่ Map ครับ แล้วก็เลือก เอ่อ หาไปนะ เออเลือกสมมติเราเอา Adventure แต่เราอยากมันแจ่มแต่อยากไปดูอันอื่นอีก เรากดตัวดาวไว้ก่อนนะ พอเราไปดูที่ Favorite นะ ก็จะมีอันนี้ขึ้นมา ก็ไม่ต้องไปหาอีก แต่ถ้าคนที่ไม่ต้องต้องการแค่เลือกอันนี้อันเดียวนะ ก็กดโหลดได้เลยนะ เดี๋ยวนะ รอแป๊บหนึ่ง ก็เล่นได้แล้วนะครับ ถ้ายังไม่มีก็ออกออกไปหน้าจอหลักแล้วก็เข้าใหม่ ก็จะเป็นแนวแบบนี้นะ ก็เล่นไปนะ